ค่ะเราจะมาสอนทุกคนทำ ธนูจากไม้ไอติมง่าย ๆนะคะ อย่างแรกนะคะ เตรียมไม้ไอติมมาหนึ่งอันนะคะ จากนั้นเราจะผ่าหัวมันนะคะ แล้วก็ผ่าหัวตรงนี้ด้วยนะคะ ทั้งสองด้านนะคะ แล้วจากนั้นเราก็จะเจาะรูตรงกลางด้วยนะคะ เพื่อให้ เจาะรูประมาณที่ไม้แหลมประมาณใส่ได้ไปเดี๋ยวเราไปลองทำกันค่ะ ถ้าผ่าเสร็จแล้วก็จะเป็นรูตรงกลางแบบนี้ แล้วก็หัว จากนั้นนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ แล้วก็เอายางไปสอดตรงที่เราเจาะหัวไว้ทั้งสองด้าน
อยากเอาเนี่ย
แบบนี้เลย จากนั้นนะคะ ให้เราเสียบไม้ เข้าไปก่อน จากนั้นเราก็เอานี้นะคะ ไว้ตรงไม้แหลม พร้อมยิง เอาเอาเอามาดูนะคะ หนึ่ง สอง โอ้ เมื่อกี้ด้วยนะคะ คือใส่ผิดรูค่ะ ใส่ผิดด้าน อ่าเราก็จะต้อง นำยางนะคะมาไว้ตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ เหมือนว่าไม้จะหลุด โอ้ยโอ้ย แต่ถ้าเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็จะจับ อุ้ย โอ้ย นี่นะคะ จากนั้นเราก็จะปล่อยปุ้ม ไปแล้วค่ะทุกคน ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องแตงเมย์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย